พอลงมาถึงปุ๊บก็ต้องนอนหมดสภาพอยู่ที่โรงพักนั่นแหละพี่เรวัชก็ไม่นอนหรอกดึกๆกลางคืนเนี่ยอยู่บ้านนั่งเช็ดปืนฝึกยิงฝึกเลงไดไฟอยู่ในบ้านอ่ะรถเข้าไปจอดในโรงพักปั๊บพี่เรวัชก็แง้มดูใครเฮ้ยนั่นไอ้โตมันมันเมาเหมือนหมาอย่างนั้นวะนะ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม โอ๊ค วี ไอ พี ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ เอฟ ซี ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับแต่เป็นครีมเอาไว้แต่งผมดำใช้งานยังไงก็หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วเป่าผมแห้งแล้วแล้วก็เอาครีมเนี้ยทาเข้าไปผมจากขาวๆงอกๆเนี่ยจะกลายเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู before after กับคุณแม่ผมเลยนี่พรีเซนเตอร์นะฮะอ่ะคุณแม่ครับเดี๋ยวเปิดหีบห่อมานะครับ ฟ้าบ ก็จะเจอครีมนี่นะฮะหนึ่งร้อยมิลลิกรัมอ่า มีหวีมาด้วยนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปอ่านดูเดี๋ยวผมจะ insert ให้ก็ได้นะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเมื่อเส้นผมมีสีเข้มขึ้นตามต้องการแล้วครับควรใช้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือทุกครั้งที่สระผมนะครับเพื่อดำรงความเป็นสีดำที่ต้องการไว้และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้ปนกับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆใช้ระยะเวลานะครับบำรุงผมอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเจ้าตัวครีมเมลินเนี่ยจะช่วยกลับให้ทำให้เราผมที่หงอกขาวเนี่ยกลับมาดำแล้วก็เงาเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีสารประกอบจากสารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับ สารประกอบก็คือนะครับมีกาเมงหญ้าหางม้าแล้วก็ขิงนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวแสบไม่ต้องกลัวระคายเคืองใดทั้งสิ้นนะครับ กล่องนี้เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
เราก็สวดมนต์ก่อนนอนอยู่แล้วก็ต้องสวดโอ้โหทั้งกันผีกันงูกันอะไรทุกอย่างกำแพงแก้ววางล้อมอะไรทั้งหมดเลยตาม step เลย
ครับ
เสร็จปั๊บ เราก็นอนพอใกล้สว่างต้องลุกขึ้นมาทำวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเราก็อะไรวะไอ้มันมีสังกะสีรางน้ำอะไรอยู่แล้วก็เป็นที่เก็บของอะไรของเขาเนี่ย เวลางูมันเลื้อยมันก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตอนนั้นยังไม่รู้อีกผมก็ว่านึกว่าเสียงโดนลองของอีกแล้วก็เฉยๆก็ไม่อะไร
อ่า ครับ
ลงไปทำวัดเช้าแล้วนะพอกลางวันแล้วไปปุ๊บกลับมาพอเสร็จก็กลับมา จำวัดอยู่ข้างบนนั่งสมาธิทำอะไรไปก็แกอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะนี่กลางวันแสกๆเลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะผมก็ชะโงกไปดูโอ้โห
ครับ
โหตัวมันเบ้อเร่อเลยกำลังขยับตัวอยู่
ครับ
โอ้โหเท่านั้นนั่งเปิด หนังสือเลยโอ้วิรูปักเขทันทีเลย แล้วก็อยู่กันแบบเขาก็ไม่ทำอะไรทำอะไรเราเราก็แค่ระมัดระวังอย่าให้เขาตกอกตกใจอะไรไป
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งผมนี่เป็นคนที่ไม่ถูกกับงูอย่างมากเลยนะเจอกันนี่ไม่ไม่ได้เลยนะแค่
ท่านท่านเกิดวันอะไรฮะไม่ใช่วันเสาร์ใช่ไหม
ผมเกิดวันอังคารปีวอก
อ๋อ ครับ
แต่ผมไม่ถูกกับงูอย่างมากเลยแบบ พอเห็นทีแล้วมันขยะแขยงอ่ะมันน่ากลัวเพราะว่า
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราไปวิ่งเล่นจับน้ำจับปลาในโคลนในอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ช้อนขึ้นมาโอ้โหงูเต็มฟูตกกระจายอัตโนมัติมันมันมันออโต้เลยแล้วมันก็ฝังจิตอยู่เรามาจนทุกวันจนทำให้เรากลัวมาก
ครับ
เราก็พอท่องเนี่ย พอเราบวชเรียนมาเราก็รู้ว่าเอ้ยอย่าไปเบียดเบียนกันอะไรกันอย่างนี้เราก็มองเอาก็เชื่อในคำสอน
ครับ
เจอปุ๊บโอ้ถ้าเจอกันนี่ไม่ได้เลยผมจะต้องตีให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
ครับ
ใจก็ ไม่อยากทำร้ายสัตว์อะไรอีกเหมือนกันแล้วก็เอาแล้วนะผมจะไปอยู่ที่ไหนผมจะไหลเหล่าไม้เลียวไว้ทุกที่เตรียมพร้อมว่าถ้าเจอกันต้องตายกันไปข้าง
ครับ
ผมก็เห็นเฮ้ยโหงูมากำลังเลาะมาอยู่ อ่ะให้โอกาสนะผมก็ท่องวิลูเลยวิรูปักเคเลยระหว่างนั้นเดินไปหยิบไม้เรียวมา
ครับ
ถ้าผมไปหยิบไม้เรียวกลับมามึงยังไม่ไปเนี่ยนะอยู่กันไม่ได้นะ
มีเจ็บตัวแน่
ตายแน่
ครับ
อ้าวไปไหนหรอวะเนี่ย <laughs> อ่ะเราก็เออโอเคโล่งอกไปเขาไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่เราก็เราภาวนาเลยว่างูนี่จะอยู่ด้วยกันเลยต่างคนต่างอยู่
มันเลย เออครับ ครับ
เราไม่ทำร้ายเขาเราไม่รู้เขาทำร้ายเราหรือเปล่ามันตกใจได้อะไรได้มันเป็นเรื่องนี้
ครับ
มันใครมาเล่าให้ฟังเราไม่เชื่อนะแต่อันนี้มันเราเจอกันเองเจอเจอด้วยตัวเองมันก็เลยเออไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังได้เขาก็นึกว่าเรา
ครับ อ่า
อะไรอ่ะ คิดไปเองหรือเปล่างมงายหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่เลย
ครับ ก็ที่ที่ผมพูดประสบการณ์ก็คือมันสอดคล้องกับที่ท่านเล่าว่า อันนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะใครไปทำตามแล้วจะได้ผลดีไม่ดีไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดเฉพาะตนนะผม
ใช่ครับ
ผมสวดพอผมสวดวิรูปุ๊บเนี่ยงูเลื้อยผ่านขาแล้วห้องนอนผมมีเตียงมีตู้มีอะไรมึงเข้าไปได้ยังไงแล้วตอนผมเปิดเนี่ยเขาเลื้อยผ่านขาเบียดเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยฉันผ่านเธอไปโดยฉันไม่ทำอะไรเธอเลยเพราะว่าให้รู้ว่าตระหนักว่าอ๋อที่คุณสวดเนี่ยมันคงฉันคงได้รับบุญจากคุณมั้งอะไรเงี้ยเหมือนเปรตพอสวดปุ๊บเออคืนนั้นมันมาเลยเหมือนก็มาขอบคุณ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วก็ ล่าสุดตรงหน้าต่างผมหมาก็เห่างูเห่าแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกแม่บอกแม่ก็เรียกแฟนเข้ามาบอกแม่ถือจอบมาอย่าไปฆ่านะอย่าไปฆ่านะเราสวดวิรูอยู่ไม่ฆ่าเขาเพื่อเขี่ยเขาออกไปทางเดิมเขาคือตอนนี้จะจะไม่ฆ่างูเลยครับจะไม่นั่นเลย
ผมก็สังเกตตัวเองนะครับว่าเวลาที่เราทำอะไรกับสัตว์ร้ายอะไรไปเนี่ยที่ไม่ใช่คนนะนะ
ครับ
ทำปุ๊บไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงโดนทันที
เข้าตัวปะ
ทันทีเลยครับ
อ่า ผมก็โดน
สตีงูหรือทำให้มันบาดเจ็บหรือจะเป็นจิ้งจกหรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับสัตว์ต่างๆเนี่ยสัตว์เล็กเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมทำมันเจ็บตรงไหนผมเจ็บตรงนั้นทันทีอ่ะ <laughs> ก็งงอ่ะผมว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันมันสนองเราเร็วมากขนาดนี้เลยเหรอผมเฮ้ยนี่ทำไมกรรมมันตามเราทันไวขนาดนี้เลยเหรอเราไม่มีบุญอะไรที่จะยั้งเอาไว้ยับยั้งไว้แล้วมั่งเลยเหรอ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำร้ายสัตว์อะไรเลยนะ
แม่ขำเลย แม่เขาไปปลูกแปลงผักข้างๆห้องผมเอาอิฐมาก่อนะเขาจะมาก่ออิฐวางอิฐทำแปลงผักทุกวันแล้ววันนั้นวันนั้นฝนตกพรำๆไอ้งูอะไรนะแม่งูกินเขียดกินปาดอะแต่มันตัวใหญ่งูสิงใช่ไหมเหลืองๆอะเขาก็เลื้อยมาตรงแปลงแม่ไอ้เราก็ตกใจเฮ้ยแล้วแม่จะมาตรงนี้ทุกวันแล้วถ้ามึงมางี้บ่อยๆเนี่ยมาฉกแม่ก็ว่าไง
ครับ
ก็เลยบอกแฟนเขาเขาก็เอาศอกมาชับปุ๊บหักครึ่งเลยดิ้นได้ได้เขาบอกเออสะใจสะใจ วันนั้น ผมกรอกน้ำแล้วยกถังน้ำหลังผมแป๊บกลางตรงที่มันโดน
อ่าตรงกลางพอดี
และแป๊บเสร็จแล้วตัวผมเนี่ยตัวผมเบี้ยวเหมือนเหมือนมอลองกระดูกทับอะตัวเบี้ยวเหมือนพิการอะแล้วผมก็นอนเงี้ย
ฮะ
แล้วผมโทรบอกแม่แม่อยู่ไหนแม่บอกไปไปสัมมนาพัทลุง ผมบอกขอยืมกุญแจรถกระบะเขาอะแล้วผมขี่สภาพเนี้ยไปที่อำเภออุทัยแล้วไปขอซื้อยาคลายกล้ามเนื้อชนิดรุนแรงเขาก็ให้มาแล้วผมนอนอยู่สิบห้าวันตัวเบี้ยวเงี้ยสุดท้ายกลับมาตรงโอ้ทำปุ๊บเบี้ยววันนั้นเลยฮะไม่รอด
<laughs> มันก็ มันก็ไม่รู้นะมันเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็อยู่ที่เราแต่ละคนเป็นเรื่องของศรัทธาแต่ละแต่ละท่านเลยนะครับ
แต่ไม่รู้มัน ใช่ฮะ ครับ
อย่างทีนี้ก็กลับมาที่พี่เรวัตเรื่องของคาถาที่เวลาถ้าอย่างผมก็ติดตามดูคลิปท่านเรวัตอยู่ตลอดนะครับว่าเอ้ยท่านก็มีคาถามีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
เราก็มีคาถาของเราเวลาออกไปทำงานเราก็ บริกรรมคาถาของเรา เพื่อให้มันหนึ่ง แคล้วคลาดนะจะเกิดเหตุก็ไม่เกิดหนักก็เป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ มันจะบอกว่าไม่ก็ไม่ใช่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ทำไว้ก็เหมือนอย่างโบราณเขาว่าไม่ผีซ้ำด้ามพลอยถ้าเราทำเรียบร้อยครบแล้วแต่ถ้าเราไม่ทำเขาก็จะว่าผีซ้ำด้ามพลอยนั่นไงเป็นยังไงเพราะเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ครับ ครับ
นี่อย่างพี่เรวัตเนี่ย หนึ่งกติกาห้ามโกหก
ครับ
สองเราต้องไม่เมามีอะไรก็ต้องเป็นสติตลอด คนที่นั่นเนี่ยจะกลัวมาก ขับรถไปจอดปั๊บเด็กตัวเล็กร้องไห้พ่อกับแม่บอกอย่าร้องอย่าร้องนั่นนั่นเรวัตมาแล้วนะมันเงียบกริบเลย โอ้โหขนาดนั้นนะแต่ก่อนนี้ใช่ไหมเขาจะขู่เด็กใช่ไหม
ตุ๊กแกกินตับหรือตุ๊กแกกินตับ
อ่าขู่นู่นขู่นี้บอกอย่าร้องอย่าร้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจับนะ
เออนี่ ครับ
เขาก็พูดคำว่าตำรวจจับไปอย่างนั้นใช่ไหมเด็กมันก็ถึงได้กลัวตำรวจโตมาทุกคนก็ถาม
เออครับ
อาชีพไหน ผมอย่าบอกเลยถ้าบอกไปเดี๋ยวคุณเกลียดเปล่าๆฮะตำรวจเหรอ
อืม
<laughs> ไม่ต้องตอบเลยเขารู้ทันทีนั่นคือดั้งเดิมมันมันเป็นอย่างนั้นมา
ครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกัน เด็กร้องไห้บอกอย่าร้องนะนั่นพอดีจังหวะเราลงจากรถกันพอดี
ครับ
อย่าร้องนะนั่นเรวัตมานะเด็กเงียบกริบ
เลยวัดมา
ไปเกาะขาแม่อยู่ <laughs> ก็อิทธิพลท่านขนาดนั้นครับ
ไม่ใช่ บารมีบารมีนอกจากข่มมือปืนแล้วไปยันเด็กเลย
ใช่ แล้วอย่างยังอยู่เนี่ย พวกที่นักเลงอันธพาลอิทธิพลทั้งหลายแหล่เนี่ยเราทำงานกันถึงลูกถึงคนเลยแล้ว
ครับ
อย่างไม่เกรงกลัวไม่ว่าจะเป็น มี อะไรการเมืองเป็นส
ครับ
สอะไรทั้งหลาย ถ้าอยู่นอกกฎหมายพี่เรวัตบอกเลย ใครที่อยู่ในกฎหมายเท่ากับคุณเคารพกติกาบ้านเมือง
ครับ
เราไม่ยุ่งอยู่แล้วเราก็จะต้องใช้กฎหมายกับเขาผิดก็จับตามกำหนดกติกาตามกฎหมายของมันไปแต่ถ้าคุณออฟไซด์ล้ำออกมา คุณจะยืนอยู่เหนือหัวผมใช่ไหมใช่ไหมคุณจะอยู่เหนือกฎหมายใช่ไหมก็ต้องเจอกันอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็มี ที่อยู่กับพี่เรวัตเนี่ย พอตกกลางคืนเราก็จะออกตรวจกันเกือบทุกคืนนะพี่เรวัตขยันมาก
ครับ
เปเป้มุ้งเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่สนามเนี่ยพร้อมตลอด เรียกเมื่อไหร่ปุ๊บกลางวันนี้ก็เตรียมข้อมูลว่าคืนนี้เราจะไปที่ไหน
ครับ
ออกกันทีก็เช้ากลับอะไรอย่างนี้ ตะเวนไปทั่วทั้งทุกพื้นที่ในพื้นที่รับผิดชอบกันเลยแล้วออกนอกเขตไปได้เรื่อยถ้าเกิดมีข้อมูลนะ
ครับ
ผมก็โดนไปบ่อยกันพี่เรวัตพาไปเนี่ยโอ้โหไปจับแต่ละเรื่องแต่ละเคสเนี่ยผมลงงเต็กเลย
ครับ
ทีนี้ก็ไปตรวจทางสามร้อยยอดทางทางชายทะเล มันก็จะมีกลุ่มคนผู้มีอิทธิพลแถวเขตกุยบุรีทางนั้นนี่ปืนอย่างเดียวโอ้โหนักเลงอิทธิพลคุยกันด้วยปืนอย่างเดียว แล้วก็คุยกลางเหมือนอย่างเวลาใครที่ ฟังพี่เรวัตแล้วก็เฮ้ยโม้ขี้โม้
ครับ
ท้าทายอะไรอย่างนั้นนะไอ้นั่นก็มีแบบนี้แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีโซเชียลแบบนี้ใช่ไหมมันก็เป่าประกาศท้าทายมันก็มาเข้าหูว่าอ๋อมัน
ครับ ครับ
มันเหมือนมันลองของจะอยากลองของว่าพี่เรวัตเจ๋งเหรออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเส้นนั้นเส้นทางกลับบ้านมันใช้เส้นทางนั้นเราไม่ได้ไปดักเขานะเราไปตรวจตามปกติ ตีหนึ่งตีสองได้มืดตึ๊ดตื่นเลยก็ซุ่มอยู่ข้างทางรอ เพื่อที่จะไปดักจับยาเสพติดเผื่อกลางคืนมันขนมาอะไรมาแสงไฟมาแล้วก็เปิดไฟแสดงตัวทุกคนก็ปึบเขาต้องตกใจแน่นอนตำรวจหรือโจรมีอยู่สองอย่างเพราะมันดึก
ครับ ครับ
<laughs> ไอ้นี่ก็มีแสงไฟรถมาป๊าบรถยนต์เข้ามาใกล้เราก็ไม่รู้เป็นใครหรอก ก็โบกจอดแสดงตัว ด้วยปืน
ครับ
อ่ามันต้องคิดเอาเองว่านี่ตำรวจหรือโจรละ แล้วเวลาออกทำงานมันจะมีผ้าสามเหลี่ยมเราก็จะโพกผ้าพวกนั้นมันเหมือนโจรมากกว่าอยู่แล้ว
ครับ
มันก็ลงมาด้วยแบบอกสั่นขวัญแขวนโอ้โหเจอนักเลงหัวไม้ที่ปากเก่งท้าทายพี่เรวัตไว้
ครับ
โอ้โห เหยียบเท้าเหยียบอยู่ตรงคอเนี่ย
ครับ
กระบอกปืนจ่อในปาก <laughs> ไอ้ผมก็ยืนคุมเชิงกันอยู่แล้วก็ลูกน้องโอ้โหเราก็ใจคอตื่นเต้นพี่ก็จะเหนียวไหมโอ้ถ้าเหนียวเดี๋ยวเราต้องเตรียมเรื่องข้อกฎหมายอีกแล้ว
ครับ ครับ
ต้องทำยังไงอะไรบ้าง ผมจำคำตอนนั้นได้แม่นเลย ไอ้ชื่อนะพี่เขาเรียกว่าไอ้ชื่อชื่อเราไม่ไปบอกชื่อ
ครับครับ
มึงอยากจะอยู่เหนือกฎหมายก็มึงอยากเท่ากับมึงจะอยู่เหนือกูใช่ไหมมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ครับพี่ไม่ครับพี่ยกมือไหว้เปล่าครับผมขอโทษครับพี่ผมไม่ทำแล้วครับ โชคดีมันไม่ได้มาคนเดียว
ครับ
ไอ้อีกคนนึงเราไม่รู้จักเราก็ไม่รู้เป็นใครถ้าจะฆ่าต้องฆ่าทั้งคู่โอ้แล้วไอ้นั่นเราไม่รู้เกิดมาเป็นคนดีขึ้นมาเราก็
ครับ ครับ
ไม่สบายใจแน่เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นใครมันต้องปิดปากทั้งหมด
ครับ
เราก็ใจคอไม่ดีว่าไม่อยากฆ่าคนที่ดีๆหรือคนที่เราไม่รู้อะไรเขาอะว่าเขาควรไหมไอ้นี่มันควรตายแล้ว
ครับ
กลางมากโอ้ทั้งทุกอย่าง อ่าพี่เรวัชก็กูจะไม่ให้โอกาสมึงแล้วนะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวถ้ามึงยังทำตัวกลางยัง เกเรเกเรอะไรอย่างนี้ ให้กูได้รู้ได้ยินข่าวอีกนะ กูจะไปหามึงถึงบ้าน
ครับ
โอ้โหมันยกมือท่วมหัวกราบแล้วก็เราก็โอเคให้มันกลับไป ตั้งแต่นั้นมาเจอหน้ากันนี่แต่ก่อนที่จะเจอกันในคืนนั้นเนี่ยเจอผมเจออะไรมันกลางมากอ่ะ
ครับ
บอกว่าไม่จำเป็นต้องมายกไหว้ผมก็ไม่ได้อยากให้ใครมือมายกมือไหว้อะไรเราหรอกถูกไหมรู้จักไม่รู้จักแต่แบบมาเดินกลางแบบโอ้โหมึงมึงมีอิทธิพลนักเรียนอันธพาลมึงไม่เห็นหัวกูเลยหรือไงแล้วก็นึกเราก็มึงอย่าให้กูพลาดมึงจับกูได้อะไรอย่างนี้นะกูจับมึงได้กูเอามึงตายแน่
ครับ
แต่ถ้าเราเล่นงานทางกฎหมายไม่ได้ก็ต้องใช้ช่องว่างของกฎหมายถ้ามันอยากอยู่เหนือกฎหมาย
ครับ
แต่ก็ตั้งแต่นั้นมาเจอนี่แบบคนละเรื่องเลยนอบน้อมครับพี่จิตติครับโอ้ชุด มันก็รู้จักให้เกียรติตำรวจบ้างเราก็บอกเออมึงก็ต้องควรเป็นอย่างนั้นไหมใช่ไหมมึงจะกลาง
ครับ
ตำรวจมันยังไม่กลัวต้องเรียกว่าอย่างนั้นแล้วชาวบ้านจะเหลือเหรอถูกไหมถ้าคุณเป็นคนดีไม่ต้องห่วงเลยชาวบ้านเขาจะได้พึ่งใบบุญคุณแน่นอนแต่ถ้าคุณ
ใช่ฮะ ใช่ ครับ
เกเรชาวบ้านพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้วตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
สังคมจะอยู่ยังไงมันก็ไม่สงบสุขเนี่ยพี่เลยว่าจะจัดการกับไอ้คนพวกนี้ได้อยู่หมัดเพราะว่า
ครับ
ท่านแรงแล้วก็เอาจริงทำจริงพูดคำไหนคำนั้นจับเป็นจับปล่อยเป็นปล่อยตายเป็นตายเลยแต่เรามีกฎคุณต้องผิดกฎขนาดนี้แล้วสุดท้ายคุณโยนหัวก้อยให้เจ้าแผ่นพระเจ้าแผ่นดินที่อยู่ในเหรียญเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็ยังเลือกผิดอีกคุณไม่ควรอยู่บนแผ่นดินนี้อีกแล้วพี่เรวัชถึงใช้คำว่าส่งเคราะห์ให้มันไปเกิดใหม่
ตัดสินเอา ครับ
ก็มากมายมหาศาลตรงนั้น
ที่ที่ท่านพูดนะฮะ มันจะมีสองเคสนะครับถ้าการที่ทำตัวเป็นกับสมบัติเกเรเนี่ยหรือเป็นคนกลางคนพาลแล้วไปรังแกประชาชนเนี่ยนะเขาเรียกว่าคุณเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นอันธพาลแต่ถ้าคุณทำตัวเกเรแล้วมามีเรื่องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาเรียกคุณกำลังท้าทายอำนาจรัฐมันมีสองเคสนะ
ใช่ครับ
การที่คุณไปทะเลาะประชาชนเนี่ย ไม่เป็นไรคุณก็ท้าทายฝั่งเขายกตีกันไปตีกันมาแต่ถ้าคุณมายิงตำรวจเหมือนที่ยิงสารวัตรสิวเนี่ยเขาเรียกท้าทายอำนาจรัฐ
ครับอ๋ออันนี้ไม่ได้เลยอันนี้
อ่าเขาเรียกคุณกำลังท้าทายว่ารัฐมึงมีอำนาจพอจะจับกูไหม
อัน อันนี้มันสมควรตายใช่
อ่าถึงบอกว่าคุณต้องระวังสองเคสนี้แยกแยะระหว่างทะเลาะกับตำรวจคือการท้าทายอำนาจรัฐทะเลาะกับประชาชนก็คือคุณผู้มีอิทธิพลมันต่างกันอันนี้
ถ้าถ้าเขาไม่เห็นตำรวจอยู่ในสายตาแล้วเนี่ย
ไม่
อันตรายทันทีเพราะว่าใครก็
อันตรายแล้ว
พร้อมที่จะโดนเขาดำเนินการได้หมดนั่นคือเขาอยู่นอกเหนือกฎหมายไปแล้ว
ใช่ ใช่ ครับ
ถูกไหมถ้าเขาอยู่ภายใต้กฎหมายเขาต้องเคารพสิทธิของทุกคนที่มีตามกฎหมาย
ครับ
ไม่มาไม่มาละเมิดเราไม่มาทำร้ายไม่อะไรทั้งหลายแหละกฎหมายเขาเขียนขอบเขตในการอยู่ร่วมกันไว้หมดแล้ว
ครับ ครับ
การที่คุณไม่ทำตามนั่นคือคุณอยู่นอกเหนือกฎหมายแล้วยิ่งคุณจะมายืนอยู่เหนือตำรวจอีกด้วยเนี่ยพี่เรวัชไม่ยอมแน่นอน
ครับ หนักเลย แล้วก็เชื่อว่านอกจากท่านเรวัตแล้วไม่มีคนไหนยอมหรอกครับนะอ่ะมาถึงคำถามที่
ครับ
เอฟ ซี อยากรู้มากช่วงที่ท่านมาเจอท่านเรวัตเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราเล่าเรื่องไปทำงานและส่วนอีกที่เหลือนะครับมันเป็นเรื่องของคดีความนะครับยังไม่สามารถเปิดเผยได้อ่ะที่ เอฟ ซี อยากรู้ก็คือว่า ท่านได้ขัดเกลาปึกเปลี่ยนตัวตนพี่โดนท่านสั่งสอนสั่งสอนอะไรมาบ้างครับ
ก็อย่างเราเนี่ย
เอาทุกเรื่องเลยตั้งแต่บุคลิกหัวยันเท้าเลย
ผมเนี่ยใช่ครับ อันแน่นอนเลยบุคลิกลักษณะอะไรต่างๆเนี่ย พี่เรวัชจะเป็นคนที่ตาคมมาก
ครับ
หนึ่งมองจ้องหน้าคุยสายตานี่จะเป็นเป็นอันดับแรกที่ว่าจะสะกดคน
ครับ
คุยกับพี่เรวัชผมจะต้องมองหน้าพี่เขา ไม่มองมึงมีอะไรเนี่ยมึงหลบตากูเนี่ยอะไรเงี้ยนะ มันเป็นหน้าต่างของตาเนี่ยมันเป็นเป็นหน้าต่างของใจเลย
ครับ ใช่
มองปุ๊บนี่ทะลุเลยรู้เลยพี่เรวัชนี่เขาจะเป็นคนที่มองได้ทะลุอะมองหน้าปุ๊บเขารู้เลย
ครับครับ ครับ เขาอ่านคนได้จากหัวจากเท้าเลยครับ
อ่านเลยปุ๊บมองปั๊บผมรู้เลยเราหลบสายตาไม่ได้เลยมันเวลาคุยเขาจะไม่ให้หลบสายตาพี่เรวัชเนี่ยเราจะต้องมองแต่ผมไม่ค่อยอยากจะมองหน้าคนอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาคิดยังไงแล้วเราไม่อยากรู้อะเรื่องของเรื่องอะ
ครับ
เราก็เรียนฝึกอย่างนี้มาใช่ไหมเพราะพี่เรวัชสอนมา
ครับ
เราก็จะใช้เลือกใช้กับคนว่าเฮ้ยไอคนนี้เราละสายตาไม่ได้นะ
ครับ
ต้องมองนะต้องระวังนะต้องจับตาดูไอ้นี่มันแปลกๆมันไม่ใช่คนทั่วไปถ้าคนทั่วไปเราไม่ต้องอะไรมากเราแค่ชำเลือง พี่เรวัชเขาจะ cover เก่งมาก
ครับ
หนึ่งเราก็ไม่กินเหล้าละพอหลังจากพอเรารู้แล้วว่าโอเคกินไม่ได้เพราะว่าเวลามาทำงานเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีเราก็เลิกกินเหล้าเลยเคย แต่ไม่ได้มาถึงแล้วเลิกเลยไม่ใช่นะ
ครับ
เราก็ยังทำงานไปแล้วก็อ่ะเสร็จงานกินเหล้าแต่เสร็จงานกินเนี่ยพี่เรวัชไม่ว่าเลยนะซื้อให้กินด้วยอ่ะถึงเวลากินมึงก็มันเป็นเวลากิน
ครับ ครับ
เราก็กินเลยแต่เรากินครั้งหนึ่งเราก็แบบ คานเหมือนหมา เดินไม่ได้เลยอ่ะกำนันต้องขับรถมาส่งอ่ะให้ลูกน้องขับรถมาส่งแล้วก็กลับไม่ได้ด้วย <laughs> พอลงมาถึงปุ๊บก็ต้องนอนหมดสภาพอยู่ที่โรงพักนั่นแหละพี่เรวัชก็ไม่นอนหรอกดึกๆกลางคืนเนี่ยอยู่บ้านนั่งเช็ดปืนฝึกยิงฝึกเลงไดไฟอยู่ในบ้านอ่ะรถเข้าไปจอดในโรงพักปั๊บพี่เรวัชก็แง้มดูใครวะเฮ้ยนั่นไอ้โตมันมันเมาเหมือนหมาอย่างนั้นวะนะ
ครับ ครับ
โอ้ประโยคนี้เลยครับเช้ามานี่
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเลยไม่กินอีกเลย ไม่กินเลย
โดนสวดไหมคืนนั้น
โดนครับเช้ามามึงเป็นอะไรเนี่ยมึงไปทำอะไรมาทำไมมึงเมาอย่างหมาหมดสภาพเลยนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหนี่กูเลี้ยงมึงฝึกมึงมานี่มึงเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
มันบอกโอ้โหมันเมื่อคืนมันเมาไปหน่อยครับพี่ไวน์สามขวดคนเดียวโอ้โห
ครับ
จะไปเหลืออะไร <laughs> ตั้งแต่นั้นมานะเราก็ผมก็ลดแล้วก็เลิกไปเลยจนทุกวันนี้ก็ไม่ไม่กินเลยไม่เอาแล้วว่ามันไม่ไหวกินแล้วมันก็ทำลายสุขภาพบ้างเรายังต้องอยู่ในอาชีพตรงนี้
ครับ ครับ
พร้อมที่จะต้องออกเหตุตลอดเนี้ย
ครับ
ก็ไม่กินเลยแล้วการโกหกก็ไม่มีการโกหก
ครับ
ต้องคุยกันเรื่องจริงไม่งั้นเราช่วยไม่ได้ลูกน้องมาผมคุยผมก็บอกลูกน้องเลยนะถ้ามีอะไรมาเนี่ยมึงโกหกกูช่วยอะไรไม่ได้แล้วกูไม่ช่วยโดยกูเกลียดคนโกหกแต่ถ้าไปทำอะไรมาแล้วบอกนายผมไอ้นู่นไอ้นี่มา
ครับ
อ่ะเรายังได้หาทางช่วยเพราะเรารู้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันยังช่วยได้การโกหกไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ครับ ที่ท่านพูดมานี่ มีประโยชน์นะมีนอกจากมีประโยชน์ต่อการทำงานต่อความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อมั่นแล้วมันยังเป็นหนึ่งสองสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้หนึ่งสุราแล้วก็
ใช่ครับ
มิมุมุฉามุสา
สัจจะ อ่ามุสา
อืม มันเป็นศีลนะมันเหมือนรักษาศีลนะ
ไม่ใช่แค่มุสาไม่แค่สุรามุสาไม่ใช่นะพี่แต่ว่ายังมีสัจจะวาจาอีกด้วย
ครับ
วาจานี่สุดยอดเลยไม่รู้ว่าท่านได้เล่าหรือยังว่า
ยังให้ยังเราเลย
ท่านเล่าให้ผมฟังแล้วผมอยู่กับพี่เรวัตพี่เรวัตจะเล่าเรื่องเนี่ยที่เล่ามานั่นนะในคลิปนั่นนะยังไม่หมดนะครับผมอยู่พี่เรวัตหกปีเนี่ย
ครับ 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 ครับมีอีกเพียบ
เรื่องเราไม่ซ้ำกันเลยเล่าประสบการณ์มากูไปเยอะอย่างนั้นมานะโอ้โหระหว่างที่เรา ออกตรวจแล้วหยุดพักเนี่ยนะพี่เรวัตก็จะเล่านู่นนี่นั่นไป
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่เรวัตที่ที่พวกเรานับถือศรัทธามากๆนี่คือสัจจะวาจาที่ท่านบอกว่าอะไรคำไหนคำนั้น
ครับ
ท่านแช่งใครนี่ปากเบี้ยวเลยนะ
ครับ
ถ้าเกิดท่านไม่ได้ทำแล้วมาใส่ร้ายท่านเนี่ยถ้าอยู่ไกลหรืออะไรเนี่ยท่านยกมือแว่งยกมือแช่งปุ๊บนี่นะปากเบี้ยว
ครับ
แล้วท่านไปเจอเอ้าไอ้นี่ทำไมปากเบี้ยวเนี่ยเจ้านายคนนี้ปากเบี้ยวเนี่ยโอ้ท่านแช่งท่านทำอย่างนี้กับผมใช่ไหม ท่านปองร้ายท่านทำอย่างนี้ผมใช่ไหม เพราะว่าพี่เรวัตเขาแช่ง
ครับ
อ้าวเราไปเจอเจ้านายคนนี้ปากเบี้ยวนั่นคือผลกรรมที่
อืม ครับ
ที่ทำพี่เรวัตนี่จะเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่แล้วถูกรังแก จะไม่ยอมอยู่เฉยเลย
ครับ
ถ้า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเข้าใจผิดหรือไม่รู้ข้อเท็จจริงอย่างเช่นถูกร้องเรียนหรืออะไรไป พี่เรวัตจะต้องเข้าไปชนเลยเข้าไปชี้แจงเข้าไปคุยเลยมันไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านจะไม่หนีไม่อะไรเลยแก้ปัญหานี่เป็นอะไรที่ที่สุดยอดอะผมว่านะ
ครับ สัจจะของท่านเรวัตนะครับผมไปเจอกับตัวอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นผมไปสัมภาษณ์ท่านเรวัตคนติดตามช่องผมมีอยู่สี่แสน
ครับ
สี่เออสี่หมื่น สี่หมื่นไปสัมภาษณ์ท่านเสร็จแล้วท่านบอกไอ้หนูคนติดตามมึงเท่าไหร่บอกสี่หมื่นครับเดี๋ยวกูจะส่งมึงให้ถึงหนึ่งแสนซับแล้วกูจะปล่อยมึงไปตามทางมึง ผมว่าครับพอผ่านไปสัปดาห์หนึ่งท่านก็โทรตามเฮ้ยมึงกลับมาใหม่คนติดตามมึงขึ้นเป็นหกหมื่นละกลับมาหากูใหม่ก็สัมภาษณ์กลับไปใหม่ปุ๊บพอครบหนึ่งแสนปุ๊บเอ้ยไอ้หนูตัวใครตัวมันแล้วนะ
ครบแล้วส่งถึงที่
กูส่งถึงฝั่งนะผมก็บอกท่านครับผมขอสองแสนซับได้ไหมอ่ะให้มาอีก จนตอนนี้ผมสี่แสนซับผมก็เลยทำคลิปขอบคุณท่านขึ้นมาว่าท่านส่งให้ถึงฝั่งจริงแต่ว่าตอนนี้คือซวยแล้วเพราะว่าผม
<laughs> ครับ
เกาะท่านไว้เป็นปิงเลยตอนนี้
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ดังมาก
<laughs> ตอนนี้ผมเกาะผมไม่ปล่อยแล้ว
ทั้งวัยรุ่นทั้งโซเชียลทั้งอะไรผมอยู่ที่นี่
โอ้ ครับ
เดี๋ยวลูกน้องก็มาบอกโอ้โหท่านเรวัตออกอีกแล้ว
ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นไปเจอผมนี่นี่พี่ลูกลูกน้องท่านเรวัตเหรอครับอะไรอย่างนี้เลยนะเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
ครับ ครับ
<laughs> โอ้เราก็บอกแล้วแล้วมันก็ได้ผลนะ
อืม
พอมานั่งอยู่ที่นี่เนี่ยคนร้ายมันยิงมีหมายจับหนีมาใช่ไหมผมก็เข้าไปเลยปั๊บเข้าไป
ครับ
มึงรู้จักกูไหม
ครับ
มึงรู้จักท่านเรวัตใช่ไหมเพราะว่าโอ้โหไอ้พวกลายพอยต์แก๊งลายทั้งตัว
เออ ครับ
เราก็บอกว่า กูนี่แหละลูกน้องพี่เรวัต
ครับ
ถ้ามึงยังไม่อยากเดือดร้อนไม่อยากไปเกิดใหม่ก็ มึงไปบอกมันมามอบตัวกูไม่ทำอะไร แล้วเดี๋ยวจะแนะนำว่ามึงต้องทำอะไรในเรื่องทางกฎหมาย
ครับ
พอบอก กลับมารอเนี่ย ให้เป็นเรื่องของมึงแต่ถ้ามึงไม่มา เย็นนี้ deadline สิ้นสุดจากนี้ไปกูจะล่ามันจนหัว จน ถ้ากูไม่ตายมึงก็ไม่มีทางได้อยู่ตรงไหนได้กูกัดไม่ปล่อยแน่ มันก็เอามาแฮะ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> ได้บารมีพี่เรวัต
โอ้ใช่
โอ้ไอ้พวกนี้พอบอกว่าเอ้ยนี่ไงมึงดูเนี่ยกูเนี่ยลูกน้องพอพี่เรวัตเขาเอ่ยชื่อผมไปใช่ไหมบอกอ๋อเฮ้ยพี่จิตติเหรอเนี่ยที่พี่เรวัตพูดใช่ไหม
ครับ
เออมันทำไมโอ้โหโชคดีจังเลยผมได้มาอยู่นี่มันก็ไม่ค่อยกล้าเกเรกันวัยรุ่น ตอนอยู่สามร้อยยอดเนี่ย ผมชอบมากเลยตอนนี้มันทำไม่ได้แบบนั้น
ครับ
กฎหมายก็ไม่ได้แรงไม่ได้อะไรอย่างนี้โซเชียลก็ไม่ได้แรงแบบนี้มันยังไม่มีด้วยซ้ำไป วัยรุ่นเนี่ยชอบก่อเรื่องสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายตีกันยกพวกตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมก็บอกในทีมสิบเอ็ดคนตรงเนี้ย ถ้าเราเจอวัยรุ่นก่อตัวรวมตัวกันก่อน มึงเจอกูก่อน
ครับ
ก่อนที่มึงจะไปตีคู่อริยมึงเจอกูก่อน เข้าไปชาร์จปุ๊บไล่ตีกระทืบวัยรุ่นก่อนเลย
ครับ
หนีกระเจิงแล้วบอกว่าอย่าให้จับได้นะถ้าใคร หลุดหลุดหลุดไปไม่ตามไม่ว่าไม่อะไรมันเป็นเรื่องวิถีวัยรุ่นแต่เราต้องการให้สังคมสงบสุขไม่ให้วัยรุ่นพวกนี้มาสร้างความเดือดร้อน
ครับ
ถ้าจับตัวได้มึงต้องมาอยู่โรงพักโยธา ขุดจอบพรวนดินรอบโรงพักถากหญ้าไดหญ้าไปเกลียนหัวหมดเลยเป็นรุ่นเลยนะ
ครับ
ไอ้พวกเกเรที่สามยอดเนี่ยโดนกันเป็นรุ่นรุ่นจับมาได้ทิ้งสี่ห้าคนเข้าห้องขัง ถามเลย มึงจะให้ดำเนินคดีอันนี้พี่เรวัตนะพี่เรวัตก็คุยกับมันมึงจะให้กูดำเนินคดีไหมลงประจำวันเรียบร้อยเลยเอาไหม
ครับ ครับ
เสียประวัติเลยนะ กูก็จะไม่ทำอะไรพวกมึงเลย ตาชีวิตว่าเดี๋ยวมึงจะต้องเจอแบบนี้นะตอนเนี้ยแต่ให้โอ้กาสก่อนมึงว่ายังไง
เออ โอ อืม
ไม่ใช่เรื่องของกูหรอกกูแวะผ่านมาเจอเท่านั้นแหละ
ครับ
โอ้เท่านั้นแหละคืนนั้นไม่ได้ต้องนอนกันเลยก็ต้องตามเลงเลงไปมันเอาปืนไปฝังใส่ไอ้ไอ้แกลลอนเอ่อแกลลอนน้ำมันเครื่องที่เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะพวกนั้นนะ
ครับ
มันก็ผ่าแกลลอนเสร็จ เอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้แล้วก็ปิด สนิทซีลไว้แล้วก็ฝังดินก็
สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนเชิญเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ชมรายการทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสมทบทุน สร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่ตำบลบางตะวาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับโบสถ์นี้ก็มีการสร้างมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมก็อยากจะเป็นตัวแทนที่มีโอกาสช่วยประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนั้นร่วมสร้าง พระอุโบสถแห่งนี้ให้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เตรียมเสบียงเตรียมกองบุญเตรียมทุนไว้ เลี้ยงจิตวิญญาณและเลี้ยงตัวในชาติหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญครั้งใหญ่นี้ก็โอนเงินมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรไปสอบถามที่พระอาจารย์แดงหรือทางวัดก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับโปรดดลบันดาลให้ท่านเพื่อนๆทุกคนและครอบครัวของทุกท่านนะครับมีความสุขสวัสดีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขะพละ ปณิธานธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ กราบขอบพระคุณ ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ หากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับ ยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับ ท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ